ปุด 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 บานเบิด อุ้ย ขาติดกันตัวนี้ โอ้ เห็ดฝาแฝดครับ นี่ โอ้ย ปาด โอ้ เห็ดปวกบ่ได้อะ เอาเห็ดแดงกอนี่แหละครับ ไปแกงมื้อนี้ โอ้ย สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้บ่าวทิวสิพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ บรรยากาศฝนตกรินๆ เนาะครับ มื้อเช้านี้ ครับ ไปลุ้นกันครับว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ ไปกันเลยครับ ปาด พี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ ปาด จุ่มเดียวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ นี่ โอ้ย มาครับ มาเก็บนี่ ปาด พี่ ดอกอ้วนตึ๊บเลย จุ่มๆ ก็มีครับ โอ้ย บานแล้วนี่ โอ้ อันนี้หอยเดือกิน โอ้ย เบิ่งดิล่ะครับ หิวแฮงเนาะ พี่น้องเบิ่งดิล่ะนี่ โอ้ย จนขึ้นรถ จนหันรถแล้วครับ พุ้นรถว่าหันนี่ หันรถ แนมมาแดงจึ่งขึ่งอยู่พุ้น บ่แม่นดอกน้อยๆ ครับ บู๊ แนมบ่เห็น ป๊าด พี่น้อง หุ่มนี่ครับ พุ้น บ่อยากสิเว้าเลยครับ พุ้น ทางพุ้น สากลากอยู่ เป็นจุ่มกันเลยครับ ไป สิพาไปเบิ่งครับ ปุด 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 บานเบิด อุ้ย ขาติดกันตัวนี้ โอ้ เห็ดฝาแฝดครับ นี่ โอ้ย เอาไปแกงนี่ น้ำแดงจึ่งขึ่ง ว่ามันอันนั้นแล้วครับนี่ เย็นตาโฟครับ คือขนาด มื้อนี้ก็ว่าสิมาเลาะหาเห็ดปวกครับ มื้อวานก็เลาะเบิ่งบ่ทันเห็นอยู่ครับ เห็ดปวกก็ได้ บ่ทันออกง่ายบ่ครับเห็ดปวก ปาด โอ้ เห็ดปวกบ่ได้อะ เอาเห็ดแดงกอนี่แหละครับ ไปแกงมื้อนี้ โอ้ย ขาหน่อยๆ เนี่ยนี่ มันเห็ดแดงด่างบ่นี่ครับ หรือแดงด่างครับ นี่เลยครับ จุ่มหนึ่ง หุ่มเดียวกันเลยกับดอกหัน ป๊าด พี่น้อง เห็ดยักษ์ครับ โอ้ย ดอกเดียวก็ป่นอิ่มแล้วนี่ โอ้ย ของเครือ โอ้ย เบิ่งเด้อครับพุ้น ยังแข็งๆ อยู่ บานบักใหญ่เลยครับนี่ อุ้ย ดอกเดียวป่นอิ่มครับ <laughs> ใส่กะต่าได้บ่ล่ะนี่ ป๊าด เอาอีกแล้ว โอ้ย ย่างถัดกันมานี่ครับ โอ้ คือได้บานคักแท้เนาะ จั่งใดมื้อวานคือบ่เห็น โอ้ ดอกแดงจึ่งขึ่งปานนี้ยังบ่เห็นเนาะครับ พี้ โอ้ย เบิ่งติล่ะครับ สองดอกนี่ก็สิเต็มตาแล้ว เอาตามาสองตาพุ้นครับมื้อนี้ ว่าสิไปเลาะหาเห็ดปวกนำครับ ไปลุ้นนำกันต่อครับ นี่ครับ โอ้ย ไต่ใบตองกำลังจุ่มๆ อยู่ นี่ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย มาหาเห็ดยามใดถืกแต่ฝนตกห่ำครับ เพิ่นฟังเสียงเออๆ มาแล้ว นี่ครับ พ้ออีกจูมหนึ่งครับ จูมบักใหญ่ พู้น บุ้ย บ่ธรรมดาเด้อนี่ครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง แต่ว่าเห็ดแถวนี่มันก็มีเคิ่งหนึ่งแหละพี่น้อง โอ้ย บักหอยเดือแมง บักหอยเดืออิหยังมากินเนาะครับนี่ แมงไม้แมงไรเห็ดบ่ออกง่ายครับ มันก็หิวครับ ฝนตกแล้วพี่น้อง เปียกอยู่แล้วมื้อนี้ ไคอยู่มีชุดกันฝนอยู่ครับ มันเห็ดอีหยังนั่นพี่น้อง มันก็แตกเหือบคักแท้ โอ้ย พุ้น มันขึ้นบ่ได้ไหมครับ นี่ โอ้ เอาไปแกงได้อยู่ดอกครับนี่ โอ้ย ฝนก็ตกค่ำพี่น้องเอ้ย ตกแฮงขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับ อาจสิได้เมือแล้วล่ะครับนี่ ดอกใหญ่หนึ่งหักจ่อยของเครือ อีกดอกหนึ่ง เห็ดก็สิเปียกฝนเด้อครับ อันนี้ นี่ นี่ครับพี่น้อง เห็ดถืกฝนครับ โอ้ย หัวเหลี่ยมเมาๆ อยู่บาดนี้ มื่นกับมื่นเนาะ นี่ พุ้นดอกหนึ่งแนมไปแดงๆ นี่ โอ้ ดอกเป็นไงครับ นี่ครับพี่น้อง จ่งไว้เมื่อวานนี่ครับ เป็นไข่ โอ้ อยู่ในหลืบ อยู่ในคูฮ่องพี่ครับ นี่ เบิ่งไข่นี่ ป๊าด ยังคือสิใหญ่คักใหญ่แน่แท้เนาะ พุ้น โอ้ย พุ้น ฟังเสียง โอ้ กำลังสิเป็นดอกขึ้นมาครับนี่ กำลังพ่นเขาเอิ้น อุ้ย พุ้น ใหญ่แฮง ไข่เห็ดระโงกขาวครับ นี่ โอ้ พี่ไปเบิ่งข้างเทิงพี้ครับ นี่ จ่งไว้เบิ่งมันสิใหญ่บ่เนาะ นี่ครับ เมื่อวานเก็บเอาอยู่นี้นี่ เบิ่งนี่ยังมีฮอยเก็บอยู่ เป็นหลุมเป็นบ่อครับ มื้อนี้มามีไข่อีกครับ โอ้ แต่ว่าหาหม่องอื่นก็บ่ทันเห็นอยู่ครับ เห็ดละโงก ยังสิมาออกแต่อยู่นี่เนาะ นี่ เอาไปแกงแซ่บครับ ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มื้อนี้ฝนตกแฮงคักขนาดครับ ข้างล่างก็ดังอื้อๆอยู่เนาะ ทางสิกลับบ้าน นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้ บ่าวทิวก็ได้แต่เห็ดแดงกอกับเห็ดละโงกนี่นะครับ เห็ดแดงกอข้างล่างนี่ก็มีแต่เห็ดแดงกอครับ แดงยิ่งคืงอยู่เนาะ เทิงบานเทิงจูมครับ นี่ก็มาเบิ่งเห็ดละโงกหุ่มเก่าครับ จ่งไว้เมื่อวานสามไข่ มามื้อนี้ก็โผล่ขึ้นอีกไข่หนึ่งเนาะครับ นี่บ่าวทิวสิตากฝนเมือแล้วบาดนี้ครับ ชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ